เดิมพันคุณเศรษฐาเนี่ยในฐานะ
ก็คือเดิมพันเพื่อไทยด้วยนะ
นายกรัฐมนตรีนะเป็นเดิมพันเพื่อไทยแต่เดิมพันอยู่ที่ไหนรู้ไหม
เออ ครับ
อยู่ที่เรื่องทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น
ถูกต้อง
ทำเศรษฐกิจไม่ดีขึ้นนายกเศรษฐา ซึ่งตอนนี้ เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่บารมีก็ถดถอยลงและการที่คุณอุ๊งอิ๊งจะขับเคลื่อนเพื่อไทย ให้ขยายพื้นที่ในจำนวนสสเพิ่มขึ้นมันก็หดตัวลง
เพราะนั้นไอ้ต้องเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
นะฮะรัฐบาลกับเพื่อไทยเป็นเนื้อเดียวกันเพราะถ้ารัฐบาลคะแนนนิยมดีนโยบายโอเคก็จะส่งผลต่อเพื่อไทย
ถูก
ซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็น brand ambassador เราบอกแล้วว่าคือของคุณอุ๊งอิ๊งโดยตรงถ้าตรงนี้ success สำเร็จ ส่งผลดีต่อรัฐบาลและส่งผลให้ก้าวกระโดดต่อคุณอุ๊งอิ๊งไอ้นั้นคือแนวนโยบายรัฐบาล
อืม
กระชับอำนาจละลายพฤติกรรมยึดพวกอะไรนะ ก๊วนบ้านใหญ่ที่กระจัดกระจายต่างๆเนี่ย
ครับ
ให้กลับมาสู่เพื่อไทยเนี่ยไอ้นี้เป็นโจทย์ใหญ่ทั้งคุณทักษิณและคุณพจมานเนี่ยคิดหนักมากนะเพราะบทเรียนสองสามบทเรียนนะ
อืม
บทเรียนคุณทักษิณบทเรียนของคุณสมชายบทเรียนของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยที่ในเครือข่ายชินวัตรเนี่ยเป็นยังไง มันมีบทเรียนชัดเจนมากเพราะนั้น
โอ้ที่สามคนแล้วนะ
โอ้การที่เอาลูกคนสาวคนท้องลูกคนท้องออกมาข้างนอกเนี่ยมันเสี่ยงนะแต่เมื่อตัดสินใจแล้วเนี่ยแสดงว่าเขาคิดรอบคอบแล้วว่าจะวางเกราะกำบังองคาพยพยังไงไม่ให้บทเรียนความผิดพลาด อะไรในอดีตเนี่ยกลับมาทิ่มแทง ลูกสาวคนเล็ก
ตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งบรรยากาศ ทั้งสภาพแวดล้อม ทั้งกิจกรรม ที่เขาใหญ่สปอตไลท์ไม่ได้ฉายอยู่ที่ในเชิงเนื้อหาสาระสำคัญนะ
ใช่
สปอตไลท์ฉายไปที่ คุณอุ๊งอิ๊งที่จะแผ่บารมีและบรรดาสสทั้งหมดของเพื่อไทย จะส่งมอบมาที่คุณอุ๊งอิ๊งและเติมบทบาทอีกตัวหนึ่งก็คือ
อืม
บทบาทของเลขาธิการพรรค
สรวงอ่ะ
สรวงศ์เทียนทอง
อืม
นี่เป็นการทำงานรอบนี้เพื่อสร้างพลังให้กับสองคนนี้ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักเพื่อ ชิงพื้นที่ชิงฐานคะแนนเสียงมาจากก้าวไกลรอบที่แล้วแพ้ก้าวไกลไปเท่าไหร่
อืม กับ สิบไงสิบที่นั่งก้าวไกลหนึ่งห้าหนึ่ง
สิบ อืม
เพื่อไทยหนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
ใช่ไหม
เห็นไหมล่ะ
คือแค่แพ้เนี่ยแพ้อันเดียวก็แพ้แพ้ถือว่าแพ้เยอะนะเพราะปกติแล้วเนี่ยควรชนะก้าวไกลมากคือมากๆอ่ะ
ใช่ เพื่อไทยตั้งแต่ก่อตั้งมาในนามของไทยรักไทยพลังประชาชน
อืม
และก็มาเพื่อไทย
เพื่อไทย
ไม่เคยพ่ายใครเลยครับ
โอ้เคยขึ้นไปสูงสุดนะสมัยคุณทักษิณสมัยสองเนี่ยสามเจ็ดเจ็ดสมัยคุณยิ่งลักษณ์เท่าไหร่อ่ะสองหก
อืม สองหกห้า
โอ้ก็เยอะนะ
สมัยคุณสมัครสุนทรเวชพลังประชาชนนั่นสองสามเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ประมาณนั้นแหละ
คืออยู่ระดับ
สองร้อยกว่า
อยู่ระดับสูงมาตลอดนะ
ใช่
แล้วอยู่มาหนึ่งเนี่ย เหลือหนึ่งสี่หนึ่งแพ้ ครั้งแรกในรอบยี่สิบสองปีอะ
อืม และถ้ายังทำแบบนี้อยู่ในปัจจุบัน
ครับ
โดยไม่มีการกระชับอำนาจและสร้างพลังและสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์
ครับ
ผมว่าเลือกตั้งครั้งหน้า พ่ายก้าวไกลอีก
เพราะฉะนั้นแน่นอนครับนโยบายฝั่ง นายกเศรษฐาทวีสินต้องทำงานร่วมกับคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ให้เกิดขึ้นให้ได้
ครับ
และก็รัฐบาลเองเนี่ยต้องบริหารประเทศแบบให้ดูน่ามีความหวังไง
อืม
โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจอ่ะ
ก็
มันจะตอบโจทย์ไง
เดิมพันคุณเศรษฐาเนี่ยในฐานะ
ก็คือเดิมพันเพื่อไทยด้วยนะ
นายกรัฐมนตรีนะเป็นเดิมพันเพื่อไทยแต่เดิมพันอยู่ที่ไหนรู้ไหม
เออ ครับ
อยู่ที่เรื่องทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น
ถูกต้อง
ทำเศรษฐกิจไม่ดีขึ้นนายกเศรษฐาซึ่งตอนนี้ เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่บารมีก็ถดถอยลงและการที่คุณอุ๊งอิ๊งจะขับเคลื่อนเพื่อไทย ให้ขยายพื้นที่ในจำนวนสสเพิ่มขึ้นมันก็หดตัวลง
เพราะนั้นไอ้ต้องเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
นะฮะรัฐบาลกับเพื่อไทยเป็นเนื้อเดียวกันเพราะถ้ารัฐบาลคะแนนนิยมดีนโยบายโอเคก็จะส่งผลต่อเพื่อไทย
ถูก
ซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็น brand ambassador เราบอกแล้วว่าคือของคุณอุ๊งอิ๊งโดยตรงถ้าตรงนี้ success สำเร็จ ส่งผลดีต่อรัฐบาลและส่งผลให้ก้าวกระโดดต่อคุณอุ๊งอิ๊งไอ้นั้นคือแนวนโยบายรัฐบาล
อืม
กระชับอำนาจละลายพฤติกรรมยึดพวกอะไรนะ กวนบ้านใหญ่ที่กระจัดกระจายต่างๆเนี่ย
ครับ
ให้กลับมาสู่เพื่อไทยเนี่ยไอ้นี่เป็นโจทย์ใหญ่การดึงคุณสรวงศ์เทียนทอง
อืม
นะมาเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยชัดเจนครับต้องการให้เทียนทองที่กระจัดกระจายอยู่สองพรรคเนี่ยกลับมาซึ่งเป็นโมเดลที่จะทำกับบ้านใหญ่อื่นๆด้วย
ใช่
ถูกต้องไหม
มันจะเป็นแบบนั้นแหละครับ ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการประชุมพรรค ที่เขาใหญ่ ในทางหนึ่งคือดึงสสมาพูดคุยทำความเข้าใจกัน
ทิศทาง
ในทางหนึ่งเปิดทางให้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยสามารถที่จะสื่อความพูดคุยกับบรรดาสส
อืม
และเป็นหนึ่ง ในมิติทางการเมืองของนายกรัฐมนตรี
เป็นเนื้อเดียวกัน
เป็นเนื้อเดียวกันนายกพูดชัดว่าสิ่งที่ต้องการคืออะไรด้วย
อ่า
เพื่อไทยกลับมาเป็นอันดับหนึ่งอีกรอบนึงนอกเหนือจากการขับเคลื่อนเพื่อดึงเพื่อไทยให้เป็นหนึ่งแล้ว มีเซสชั่นหนึ่งที่บรรดารัฐมนตรีนะ
เออนี่ดีนะ
บรรดารัฐมนตรีเนี่ย
ทำอะไร
และหัวหน้าพรรค รวมถึงนายกรัฐมนตรีได้พูดคุยกันว่ากระบวนการทำงานของรัฐบาลเศรษฐาที่จะสร้างผลงานให้ประชาชนเห็นเป็นที่ประจักษ์ระยะสั้นระยะกลาง
อืม
ระยะยาวนั่นแหละ
อืม
จะทำงานกันยังไงด้วยเพราะที่ผ่านมา ตัว action มาคนเดียวเดี่ยวลุยหนักที่สุดไม่เหนื่อยไม่ล้าไม่ท้อคือเศรษฐาทวีสินที่เหลือ
ใช่ไหม
ยังไม่ขับเคลื่อน
เออคือตอนนี้เป็นโจทย์เป็นโจทย์สอง
อืม
step โจทย์แรกคือเฉพาะรัฐมนตรีเพื่อไทยเองเนี่ยนะ ต้องอยู่เป็นเนื้อเดียวและสนับสนุนนายกรัฐมนตรีให้ไปในทิศทางเดียวกันอย่าสเปะสปะนะ
ครับ อืม
อันที่สองรัฐมนตรีพรรคอื่นๆด้วยเนี่ยต้องทำงานร่วมเป็นทีมถ้าจะเคลื่อนดิจิตอลรัฐมนตรีอื่นก็ต้องสนับสนุนด้วย
อ่า
ไม่ใช่ยืนข้างๆข้างๆเวทีปล่อยให้นายก
ครับ
ดวลหมัดกับคนอื่น <laughs> ไอเนี้ยแต่ตอนนี้ก็ทำเรื่องของรัฐมนตรีของไอ้เพื่อไทยก่อน
ครับ
ว่าพูดแบบนี้นะ
อืม
เราทิศทางแบบนี้นะ
อืม
ข้างนอกเนี่ยก็ดูเดือดอยู่นะเพราะตอนนี้เพื่อไทยกับพลังประชารัฐเรื่องหมูเนี่ยเขาซัดกันอยู่นะ
ใช่ ก็ซัดกันอยู่แล้ว
นายกยังไม่ไปห้ามทัพ
อ่า
<laughs>
<laughs> อันนี้ส่วนหนึ่งก็คือกระชับในกระบวนการทำงานให้กับนายกรัฐมนตรี
ครับ
ตัวต่อมาในประเด็นที่พูดคุยกันพี่วี
อืม
สภาเนี่ยจะเปิดวันไหน
สภาเปิดวันที่สิบสอง
สิบสองไหน
สิบสองธันวานี่ไง
เป็นการร่นการเปิดออกมาเร็วกว่าปกติครับ
ครับ
เร็วกว่าปกติและจะมีด่านสำคัญของรัฐบาลที่จะเดินหน้าเข้าไป เพราะฉะนั้นการพูดคุยในพรรคเพื่อไทยเนี่ยรอบนี้จึงเป็นการบ่งบอกถึง ภารกิจและด่านสำคัญที่ต้องฝ่าออกไปให้ได้
อืม
ไม่เฉพาะตัวสี่กฎหมายนั้นนะพี่
ครับ
พี่วี
เออ
เรื่องพลกนี่ก็พูดคุยกัน
ถูกต้อง
เรื่องงบประมาณนี่ก็คุยกัน
ต้อง
เรื่อง ว่าด้วยเรื่องของ คุณทักษิณก็คุยกัน
เอออันนี้ก็คือว่าเปิดสภาครั้งนี้นี่แหละทดสอบของจริง
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยให้สัมภาษณ์สื่อในนโยบายต่างๆอะไรแล้วแต่เนี่ยไอ้นั่นคือคือการซ้อม ต้องบอกว่าที่ตอนนี้ซ้อมอยู่แต่พอเปิดสภาสิบสองธันวาเนี่ยไอ้นี่คือชกจริงละ
อืม ชกจริง
ชกจริงนะ
ไม่ ไม่ได้ชก ไม่ได้ไปชกคนอื่นนะคนอื่นจะชกใส่
ชกจริงก็ต้องดูด้วยว่าคุณเนี่ย รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยป้องกันยังไง
<laughs> อ่า
และก็สวนกลับยังไง
ครับ
เนี่ยจะเห็นแล้วว่าสั่นคลอนไม่สั่นคลอนสภาเป็นบททดสอบระดับหนึ่งแนวนโยบายผลสำเร็จเชิงนโยบายเป็นการบอกวัดฝีมือของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินนะครับ
อืม